สวัสดีครับผมบัวใหญ่ เอ เค เอ บัวเล็กนะ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมารีวิวหรือว่า showcase ship ใหม่นะ ที่ชื่อว่า Royal ระดับ Legendary นะครับ เราสามารถใช้ Element Reroll หรือว่าเอ่อ Volt Reroll ก็ได้นะครับ ซึ่งอัตราการออกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ จากเอ่อจากทั้งหมดกี่อันของ Legendary พี่ก็จำไม่ได้ละ น่าจะเยอะอยู่นะ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาเข้าถึง skill กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง skill แรกเนี่ยจะเป็นเออเป็น skill guard break แล้วก็มันแทบจะมี hyper armor ทันทีที่ใช้นะ ท่าของ Excalibur ซึ่งถ้าเกิดใช้โดนเนี่ยมันจะ warp มาซ้ำอีกทีหนึ่งนะ จะบอกเลยว่าแม่งก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะพี่ว่าค่อนข้างที่จะเก่งเพราะว่ามัน combo ได้ค่อนข้างจะหลายอย่างนะ ต่อไปก็ท่า G นะครับเป็นการฟันแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราฟันโดนก็จะ warp ไปนะเกิดฟันไม่โดนมันก็จะไม่ขึ้น เอ่อมันจะ warp มันจะไม่ warp ไปเออใช่ ที่ แม่งร้อนไปหมดละไอ้เหี้ย เล่น Typesoul จนร้อนนะ ซึ่งต่อไปเราก็มาดูที่ Volt Standing กันเลยดีกว่าครับ ซึ่ง Volt Standing เนี่ยมันจะมี อาวุธเป็นของตัวเองนะ โอ้บอกเลยว่าแม่งโอ้สุดโหดนะ แล้วก็ดาบสีดาบของมันเนี่ย จะตามสีตาของเรานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งนี่คือการโจมตีปกตินะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็เหมือนฟันดาบทั่วไปนะ ส่วนต่อไปก็คือท่า critical ของดาบนะ เป็นปาดมันนะซึ่งเหมือนมันจะ stun ศัตรูนะ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเฉยๆนะ เฉยๆพอสมควรนะสำหรับดาบเล่มนี้นะ ต่อไปเป็นเอ่อ skill C นะครับ เป็นการขับ โอ้ย ซึ่ง skill C เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อ skill ultimate ของเรานะครับสำหรับ ship อันนี้ ต่อไปจะเป็น skill X นะ เป็นการเอ่อปักดาบไปแบบนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อเท่แล้วมั้ง <laughs> ค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรนะ ต่อไปก็คือ skill Z มันจะปาดคลื่นดาบเลยนะ มันจะมีคลื่นดาบออกไปด้วยอ่ะ ไม่แบบไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวนะ แต่ว่า ship อันเนี้ยไม่ได้มีแค่นั้นนะ ถ้าเกิดเราทำ damage ไปถึงระดับหนึ่งไม่ใช่ ship สิ Bolt Standing อันเนี้ย ถ้าเกิดเราทำ damage ไปถึงระดับหนึ่งเนี่ย มันจะมี skill พิเศษให้นะ เออ เออ ซึ่ง รู้สึกเหมือนมันจะมีออร่าขึ้นมานะ skill C มันจะแบบว่า หายไป เฮ้ยไปไหนวะ อุ้ย ไม่ได้แล้วมั้งพี่ โอเคตอนนี้พี่คิดว่า damage พี่น่าจะพอแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันสิ อดออกจากอมตะเชือด เดินสักตัวนึงโอ้ย เดี๋ยวลองสิ เฮ้ย พอหรือยัง ยังไม่พอไอ้เหี้ยมึงต้องการ damage เยอะขนาดไหนกันเนี่ย เฮ้ยมึง ตอนนี้ไงมาละ ตอนนี้ถ้า C แล้วก็ cooldown จะลดไปแล้วโอ้โหแม่งกิน damage เยอะนะน่าจะประมาณ สามพัน สองพัน เลยนะสำหรับ damage ซึ่งนี่เป็นท่าพิเศษนะ โอ้ยไอ้ โอ้ยแกไม่รอดแน่ โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรอลังการเพื่อนกู <laughs> ไงเป็นปุ๋ยไปเลยนะ โดแม่งค่อนข้างที่จะ เฟี้ยวนะสำหรับ skill นี้แต่โดยรวมๆแล้วพี่คิดว่าชิปนี้มันค่อนข้างที่จะ balance หรือเปล่าไม่ค่อยจะเก่งหรือพี่อาจจะ ไม่ไม่ค่อยรู้ ยังแบบเล่นไม่ชำนาญหรือเปล่าพี่ลองเล่นมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเก่งขนาดนั้นนะ ก็ นี่เป็นเอ่อการจบรีวิวของชิปรอยัลกันแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับส่วนนี้ผม เอ เค เอ โอ๊ตใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ